สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับรายวิชาภาษาไทย ประจำวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของการอ่านออกเสียงกันค่ะ การอ่านออกเสียงคือ การเปล่งเสียงตามอักษร ถ้อยคำ เครื่องหมายต่างๆ ที่กำหนดไว้ให้ถูกต้อง ชัดเจน และเป็นที่เข้าใจแก่ผู้ฟังนั่นเองค่ะ เรามาดูหลักเกณฑ์ในการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วกันนะคะ 1. ก่อนอ่านควรศึกษาเรื่องที่อ่านให้เข้าใจ เพื่อแบ่งวรรคตอน 2. อ่านให้คล่องและเสียงดังพอเหมาะกับสถานที่และจำนวนผู้ฟัง 3. อ่านให้คล่องและถูกต้องตามอักขรวิธี โดยเฉพาะคำควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ต้องออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ 4. เน้นเสียงและถ้อยคำตามน้ำหนัก ความสำคัญของใจความ ใช้เสียงและจังหวะให้เป็นไปตามเนื้อเรื่อง เช่น ดุ อ้อนวอน จริงจัง เป็นต้นค่ะ 5. อ่านออกเสียงให้เหมาะสมกับประเภทของเรื่อง เช่น ถ้านักเรียนอ่านเรื่องที่ให้ข้อเท็จจริงทั่วไป จะอ่านออกเสียงธรรมดา และต้องชัดเจนนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อควรคำนึงในการอ่าน 1. เรื่องที่อ่าน สื่ออารมณ์และวัตถุประสงค์ของผู้เขียน 2. อ่านคำภาษาไทยให้ถูกต้องตามอักขรวิธี 3. ควรแบ่งวรรคตอนในการอ่านให้ถูกต้อง 4. อ่านออกเสียงดังพอประมาณ ไม่ตะโกนหรือเสียงเบาจนเกินไปนะคะ 5. มีสมาธิในการอ่าน และ 6. ในระหว่างที่อ่าน ควรกวาดสายตาตามอักษร สลับกับการเงยหน้าขึ้นสบตาผู้ฟังนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นใบงานที่ครูให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วก็เวลาอ่านต้องอัดคลิปวิดีโอการอ่านส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องตนเองด้วยนะคะ เพื่อเช็คและครูจะนำไปกรอกคะแนนให้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ